ผึ้งนกยูงอีกครับ โอ้ ผึ้งแดง ยังงามเลย สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับ มาเบิ่งเห็ดชุดแรกของเฮาครับ เป็นเห็ดผึ้งเหลืองครับมื้อนี้ครับ งามๆสองดอก เห็ดกอดอกแรก เห็ดผึ้งนกยูงดอกแรกของเฮาครับ ผึ้งนกยูงอีกครับ สวยอยู่ครับ ถึงสิบานแต่ก็งามอยู่ เอาสองดอกนี่แล้วบ่เห็นดอกนี่ครับ นี่อีก เห็ดระโงกครับ ระโงกขาว เมื่อวานเราได้ระโงกไป 3-4 จูม ว่าสิได้เก็บเห็ดระโงก อ๋อ ได้เก็บอีหลีตัวละ เห็ดกอดอกนี่ครับ นี่ผึ้งแดงนะครับนะ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วล่ะครับ แต่ว่าเราก็มาลุ้นเห็ดชุดนี้ก่อนเนาะครับเนาะ นกยูงงามๆครับ อีกสองดอก สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม <laughs> พาพี่น้องมาเลาะโคกหาเห็ดครับ มื้อนี้ก็มาโคกเขาบังเหยเด้อครับหรือบางท่านก็อาจจะสอบถามว่าเขาบังเหยขึ้นท่าใดมื้อนี้ผมก็ขึ้นมาท่าบ้านทรัพย์มงคลนะครับมื้อนี้ก็ตรงกับเช้าวันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2566 เนาะครับ มาเบิ่งผลงานของเขารอบเช้านี่เลยครับนะครับหาขึ้นมาแต่เด็กแต่เช้าพุ่นละ <laughs> ครับ ก็ยังเป็นเห็ดเผิ่งนกยูงครับมื้อนี้ แต่ว่าก็ได้เห็ดละโงกมานำอยู่หลายจูมอยู่ก็ สิได้เลาะหาเห็ดละโงกนำล่ะเนาะครับเนาะเพราะว่าก็ได้เห็ดละโงกมาหมู่นึงก็ 6-7 จูมนี่แหละครับ ก็เห็ดกอก็ห่างๆครับเห็ดกอบ่ค่อยได้ตามครับช่วงนี้เพราะว่าเห็ดกอมันค่อนข้างที่จะหวายแล้วครับเห็ดกอบ่ค่อยออกเนาะ ไปแล้วครับมื้อนี้ก็ลุ้นไปนำกันละครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานบ่หมานส่ำใดเนาะครับ บ่ละไปหม่องที่เฮาเคยเอาครับพาไปเบิ่งเห็ดเผิ่งนกยูงเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ไล่ เห็ดละโงกไปนำครับ เบิ่งละโงกดอกนี่ครับดอกใหญ่แท้ เนี่ยครับแก่ถิ่มเฒ่าถิ่ม นี่เอาได้บ่ล่ะเนี่ย มาพบพ้อกันตอนเฒ่าเนาะเฮาก็ได้ เจ้าก็บ่รอข่อยแน่เนาะ บ่ครับสองดอกเอาบ่ได้ นี่ดอกนี้เอาได้ดอกน้อยๆนี่จงไว้ก่อนครับ เถ่าเอ้ยเจ้ากับบัวล้อเนี่ยเนาะเอาอยู่นี่ละ เป็นเชื่อซะเจ้า ผึ้งแดง ผึ้งไข่ครับโอ้โหดอกบักใหญ่เลยงาม เบิ่งเห็ดผึ้งนกยูงดอกนี่เขาปกไว้ด้วยครับเนี่ย <laughs> หวานเนี่ยดอกน้อยๆนึง เห็ดผึ้งไข่ เบิ่งเห็ดผึ้งแดงดอกนี้ครับ <laughs> ยังงามเลย อุปุอยู่ ผึ้งแดง มาเบิ่งที่เขาปกไว้เมื่อวานนะครับเบิ่ง <laughs> บ่ใหญ่เลยครับเนี่ยปกไว้ก็บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ก็เอาทันตัวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวดอกมันใหญ่ นะฮะ ตัวนี้มันตัวน้อยแต่ <laughs> นกยูงน้อย ดอกหนึ่งห้อยอหย่างกินวะนะ แต่เอาได้อยู่ครับเนี่ยห้อยขี้กือกินมันหรือห้อยแมงกิน มาเบิ่งผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่แหละครับผมหมานของเฮามื้อนี้ก็ยังเป็นเห็ดผึ้งนกยูงคือเก่าล่ะครับเนี่ยเห็ดผึ้งนกยูงก็ดอกงามๆมื้อนี้ค่อนข้างที่จะดอกใหญ่ดอกบานแล้วเนาะครับหลังจากที่ออกมา 2-3 มื้อแล้วล่ะครับมันก็เริ่มจะบานแล้วเนาะเนี่ยดอกน้อยก็ยังมีอยู่แต่ว่าส่วนมากก็เป็นดอกใหญ่ดอกบานละส่วนหลายแล้วก็ได้เห็ดผึ้งชาติน้ำแน่เห็ดผึ้งไข่น้ำแน่ครับ ส่วนเห็ดระโงกนั่นหาแล้วครับย่างเลาะหาแล้วบ่ได้ ได้บ่กี่จูมหรอกครับเนี่ยแต่ว่าก็ได้จูมตีเนาะครับเนาะ จุ่มบักใหญ่เลยครับ จุ่มน่ะ แล้วก็ที่เหลือก็ได้นิดๆน้อยๆล่ะครับ เป็นละโงกเหลืองละโงกขาวแน่นิดน้อยครับ ยังบ่หลายอยู่สำหรับเห็ดละโงกเนาะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ